อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกที
ไอ้พูนไปอดหลับอดนอนมาจากไหนวะ
โถอะไรกันพี่ยวนมันเพิ่งแต่งงานเมื่อเดือนก่อน มันมีแรงมาทำงานก็บุญโขแล้ว
พี่แล้วคุณชินภัทรจะเข้ามานี้ป่ะ
โอ้ยไม่ดูนะจะเช้าอยู่แล้วเนี่ยจะเข้ามาทำไม
เอาว่าได้เราอะหนักกว่าให้พูนอีกว่ะเมื่อคืนเพิ่งเข้าหอหมดแรงเขาตบมาไม่ไหว
โอ้
โอดเอ้ย คุณชินภัทรหายไปไหนก็ไม่รู้ว่ะข้าไปหาที่ห้องก็ไม่อยู่
เฮ้ยนี่คุณชินภัทรยังไม่กลับอีกเลยป้า ก็โอดเห็นนะคุณชินภัทรเนี่ยวิ่งไล่ตามคุณอลิตาไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นที่เราสังหรณ์ใจ มันก็เป็นความจริงสิวะ ที่ว่า คุณอาริตากับคุณชินภัทรรักกันน่ะ แล้วถ้าอย่างนั้น คุณนุชล่ะ
โอ้
ทำยังไง
ป้า ถึงคุณชินภัทรกับคุณอลิตาจะได้เสียกันนะโอดรับรองว่าไม่มีงานแต่งแน่นอนยังไงคุณลำพาแกก็ไม่ยอมหรอกป้า
ไอโอดเอ้ย นี่เอ็งคอยดูเถอะนะ ข้าว่างานเนี้ยนะแม่กับลูกได้งัดข้อกันหลายยกแล้วเว้ย
เอ้า เขาจะไปงัดข้อกันทำไมเขาไม่ใช่นักกล้าม
อะไรไอ้ตาอะไรอะไรเหรอไอ้ตา ไอ้ตาอะไรเหรอ โอ๊ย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 เจ็บมันเนี่ยอะไรเหรองูเหรอไอ้ตาฮะฮะอะไรมีงูเหรอ
อะไรเล่า
ฮะ
ไอ้คนเลวรังแกผู้หญิง มีหน้าเผลอหลับเลยอะ
โอ้ย นี่แม่คุณ แล้วฉันปล้ำเธอเนี่ยนะฉันไม่ใส่เสื้อผ้าให้เธอหรอก นอนแก้ผ้าดีกว่า
ก็นั่นแหละถึงยังไงเนี่ยนะนายก็ฉวยโอกาสตอนที่ฉันหลับ
โอ๊ยเจ็บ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 เดี๋ยวก่อนสินี่ เบิ่งตาดูได้บ้างดิเนี่ยเก้าอี้เนี่ยนอนก็ไม่ได้ไงนอนไม่สบายนอนไม่ได้อะ
ก็แล้วทำไมไม่ลงมานอนที่พื้นเล่า
อ้าว เรื่องอะไรเธอสบายคนเดียวอะฮะ โอ้ย นี่ เธอรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะเดินไปเอารถที่บ้าน
ไม่ต้อง ฉันจะไปเอง
เฮ้ย นี่คุณ นี่ ดูสภาพตัวเองที่เนี่ยไปชุดนี้นะ คนงานเห็นเนี่ยจะได้แตกตื่นกันพอดีฮะ
ไม่คิดว่าฉันโง่เหรอท้ายสวนยางมีคนซะที่ไหนเราฉันจะเดินล้อไปถึงบ้านคุณปานธงเขา โอ๊ย
ไปหามันอีกแล้วเหรอฮะ ถ้าเกิดไม่ช่วยเธอไว้นะป่านี้ มันปูยี่ปูยำไปแล้ว
คุณปานธงอ่ะเขาเป็นสุภาพบุรุษเขาไม่เหมือนคุณหรอก เป็นฆาตกรฆ่าเมีย
ฆาตกร คำว่าฆาตกรสองคำว่าฆาตกร มันเลวมากใช่ไหมฮะ
ใช่ นี่คุณอย่าบอกนะว่าไม่เคยมีใครบอกคุณเลยว่าตั้งแต่เด็กนี่คุณเป็นคนเลวแค่ไหนนี่จะบอกให้นะว่าอย่างคุณนี่เขาเรียกว่าฆาตกรตัวจริงเลยแหละ
ฆาตกรตัวจริงฆาตกรตัวจริงฆาตกรตัวจริง ใช่เด้ใช่เด้ฮะ มันเนี่ยสุภาพบุรุษ ฉันมันเลว เลว เลวมากด้วย เธอรู้ไหม อยากรู้ไหมฮะ อยากรู้ไหม ว่าคนเลวๆอย่างนี้ จะทำอะไรได้บ้าง
อย่านะ อย่าเข้ามานะ ฉันเอาจริงด้วย นี่นะ บอกว่าเอาจริงนะ
อุ้ย น่ากลัว โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ย
ฉันบอกว่าอย่าเข้ามานะ
โอ้ย
เข้าเป้าเลยเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าอย่ามาเสี่ยงกับคนอย่างฉันนี่เจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหม โอ้โหสมน้ำหน้า
นี่
เตือนแล้วไม่ฟัง
ใช่ เธอตั้งการแล้วจะไม่ถีบวะ
ฉันว่าไม่นั่นนะจับคุณชินภัทรเพราะเงินแน่ๆเลยอะคนอะไรไม่มียางอายผู้ชายเขากำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว
เนี่ยสมัยนี้ด้านก็ได้อายก็อดไง
จริงผู้หญิงอะไร
จะเอาอะไรมั่งป้า
นี่เอาน้ำส้มสายชูขวดหนึ่งสิ
จะไปล้างกลิ่นคาวที่บ้านหรือไงจ๊ะป้าว่า
อ้าว
กลิ่นคาวอะไร
ก็กลิ่นคาวโลกีที่แม่สาวกรุงเทพนั้นทำไว้ยังไงอุ้ยคนที่บ้านไม่รู้เรื่องหรือไงยะ
ตายนี่หล่อนไปรู้อะไรมายะนี่ขยายความมาให้หมดเลยแม่ลิตาไปสร้างเรื่องอะไรยะ
ก็ไม่นั่นนะหลอกคุณชินภัทรไปฟัดอยู่ที่กระท่อมท้ายสวนนี่ไง
ดูสิ
คนเขารู้กันทั้งบ่อไร่แล้วยายชวีโอ้ย
แกได้ยินไม่ผิดนะนางหวี
โอ้ยไม่ผิดเลยค่ะเขาลือกันทั่วตลาดลือให้แซ่ดเรื่องเดียวกันเป๊ะค่ะ
ออด ออดเอ้ย ไอ้ออด
ครับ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 มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอารถออกเดี๋ยวนี้ฉันจะไปสวนยาง
ได้ครับ
แล้วอย่ามาเล่น
โอ้ย เจ็บไหมเนี่ย
สมน้ำหน้า
เอาจริงเหรอ ชอบเจ็บๆใช่ไหม
ลองดูอีกทีไม่ล่ะถ้าไม่เข็ดก็เข้ามาเซ่เข้ามาเลย
ได้ ชอบเจ็บๆก็ได้เดี๋ยวพี่จัดให้ โอ้โห คราวนี้จะไม่หลงกลเธอแล้วเว้ย โอ้แสบโอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ออดเร็วๆหน่อยได้ไหม
ค่ะครับเร็วแล้วครับโอ้ยทางก็ไม่ค่อยดี
พัดนะชินภัทร
แล้วคุณลำพาอะไรเข้ามาที่นี่ทำไมวะ
รถวิ่งไปทางท้ายสวนยางอะสงสัยไปรับส่งลูกสะใภ้บ้างพี่
โอ้จะว่าแล้วคุณลำพาเกลียดคุณอนิตาเข้าไส้เลยงานนี้มีลูกวัวระเบิดตูมใหญ่แล้วล่ะ ไปเก็บซากเจ้านายกันเถอะไป
ลึกมากนักนะ ถีบฉันเหรอโอ๊ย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 
บอกให้ปล่อย โอ๊ยบอกให้ปล่อย
นี่ไง
อย่านะ
นักใช่ไหม ได้รู้ว่าคนเลวมันเป็นยังไง นี่เหรอฉันรู้ทันเธอแล้วไง ไม่ต้องเลยนะตัวดี
นี่คุณจะบ้าเหรอปล่อยนะ
รู้ใช่ไหมว่าคนเลวทำยังไงฮะนี่ไงนี่ไง
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
โอ้ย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  ไอ้ตา ไปไหน
ปล่อยนะ
ไปไหน
ปล่อย
ตัวดีจะไปไหน
บอกให้ปล่อยไอ้ ปล่อยนะ ไอ้บ้ากาม
ไปไหน รักไอ้ปานทองมันมากใช่ไหมฮะจะไปหามันอยู่นั่นฮะ
ใช่ ฉันรักคุณปานทอง ฉันรักคุณปานทองคนเดียวคุณได้ยินไหมว่าฉันรักคุณปานทองเขามาก คอยดูนะถ้าหากว่าวันหนึ่งที่ฉันพร้อมขึ้นมาเนี่ยนะฉันจะยอมตกเป็นของเขาด้วยความเต็มใจเลยแหละ
งั้นก็ไม่ต้องรอมันให้เสียเวลาหรอก ฉันก่อนแล้วกัน
ไอ้บ้า ไปเลย พี่ชินภัทร
นุจรี